สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ FC ครับ วันนี้ราคาของ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2012 รถบ้านแท้ๆไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สใดๆ ราคาสุดว้าว 159,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าโอน บัตรประชาชนใบเดียว จองรถเข้ามาเพียง 3,000 บาท นัดหมายการรับรถ ขับรถกลับบ้านครับเพื่อนๆสมาชิก รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะเพื่อนๆ สวยๆแบบนี้ขับดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะเป็นเครื่อง 1.2 ครับ แต่ความแรงไม่ด้อยไปเลยนะครับ ใครสนใจใครหารถสไตล์ 5 ประตูแบบนี้อยู่ ตอบโจทย์ทุกรายละเอียดครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ใครอยู่ใกล้ได้ประโยชน์มาด่วนเลยนะครับผม ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องคิดมากครับ รถตรงปกสวยแบบนี้ จองได้เลยครับ จองผ่านร้านเท่านั้นนะครับ 3,000 บาทเพื่อนๆ หรือใครที่มาได้เร็วมาก่อนได้ก่อนครับ ต้องบอกว่าอย่ารอช้าครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถมือสองขนาดใหญ่ครับ มีรถมากกว่า 200 คันให้เลือก แต่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาน่าจับจองที่สุดแล้ว และได้มิราจไปครอบครองครับ ในตลาดมิราจเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ เป็นรถที่ขับดี ซื้อมาก็ใช้ยาวๆครับ เป็นรถสมรรถนะที่ดีอีกหนึ่งลำที่น่าสนใจ ใครสนใจจองคันนี้ขอคุณพร้อมนะครับ 0885845375 ครับ ตัดสินใจดูนะครับ แต่หากตัดสินใจช้ารถคันนี้ติดจองแน่เลยนะครับ เพราะในช่องนี้คัดรถดีมาแล้ว คัดรถถูกมาแล้วและตรงปกมากที่สุดครับ ด่วนๆครับ